สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามดูสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ คลิปนี้เรามาดู งวดที่ผ่านมานะครับ ความ เป็นไปของงวดที่ผ่านมานะครับ จากแม่สูตรของเรานะครับ นะครับเดินมาถึงงวดที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ เก้าสิบเจ็ดก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูเลขที่ออกกันนะครับเลขที่ออกคือ หก หก เก้า หก แปด เจ็ดนะครับข้างล่างก็ สามหกนะครับ เรามาดูตัวที่ ตัวที่เข้ากันนะครับ ตัวที่ชนแล้วเข้านะครับ ก็จะเป็นเลข นะครับ เข้าทั้งสองตัวเลยครับทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับ มาดูสูตรนี้นะครับมีเจ็ดมีแปดนะครับ สูตรนี้มีแปด สูตรนี้มีเจ็ดมีแปด สูตรนี้ก็มีเจ็ดมีแปด ตัวชนนะครับ ก็ชนทั้งเจ็ดและแปดนะครับก็มาที่ แปดเจ็ด นะครับ สังเกตดูนี้สูตรนี้นะครับ มาทั้งสามสูตรเลยครับ มีสูตรที่สองที่เป็นชนแปดตัวเดียวนะครับ ก็ ออกมาที่แปดเจ็ดนะครับ มาที่แปดเจ็ด มาดูที่เราทำไว้นะครับมีเข้าไหม นะครับ มาดูที่ เราทำไว้นะครับชุดเต็มนะครับเราได้ตัวเด่น ชุดเต็มก็จะมาที่ แปดเจ็ดแต้มเราตัดให้นะครับแต้มเด่นมาถึงตรงนี้ นะครับ ชุด แต่ พอสรุป สรุปนะฮะมันไม่เข้านะครับสรุป ไม่เข้าก็ไม่มันคือไม่เข้านะครับ มาปักหลักหน่วยปักหลักหน่วยนี่ ก็หลักหน่วยกลายไปเป็นหลักสิบนะครับตรงนี้นะครับ ก็กลายไปเป็นหลักสิบ ส่วน ตัดด้วย ลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่งวดนี้ไม่เข้าเลยนะครับ พอสรุป ก็ไม่เข้านะครับไม่เข้านะเพราะว่า ส่วนที่เราตัดมันไม่เข้าสรุปให้ไม่เข้านะครับ ตัวเลขที่เรามันเข้ามันก็เข้ามาในในสูตรอยู่นะครับคือแต้มอะไรครับ งวดหน้าเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบใหม่นะอาจจะเอาที่แต้มไป ยกที่แต้มไปสรุปเลยก็ได้นะครับ เพื่อจะให้มัน เข้าตัวตรงมานะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวคอยติดตามงวดต่อไปด้วยนะครับ ติดกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ดูสูตรอย่างนี้นะครับ เรามาดู สูตรเลขดับของเรานะครับสูตรเลขดับ ผ่านหรือเปล่า สูตรเลขดับนะครับ เลขดับก็ดูที่เลขออก หกหกเก้า หกหก เก้า หกแปดเจ็ดหก แปดเจ็ด ข้างล่าง สามหกนะครับ ดับหลักสิบผ่านนะครับ ผ่านทั้งสองสูตรนะรับหลักสิบ ดับที่หกกับศูนย์ หลักหน่วยดับที่หกกับศูนย์กันก็ผ่านนะครับ นี่สูตรดับบนนะครับผ่านทั้งสองสูตรเลย เดี๋ยวเรา จะทำให้เลยนะครับสูตร เลขดับนะครับเลขดับมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีสะดุดบ้างนะครับแต่ว่าสูตรนี้ สูตรนี้จะเดินดีหน่อยนะครับ ตัวนี้ กับสูตรสุดท้ายเราที่เราใช้นะครับ ใช้เป็นตัวหลักนะครับ สิบล่างบวกสาม มาดูนะครับ สิบล่างบวกสาม สามบวกสามเป็นหกนะครับ วันนี้ก็จะดับหกอีกทีนะดับหกนะครับ สูตรที่สอง สิบบนบวกสี่ สิบบนตัวนี้นะครับบวกสี่ก็กับสองนะครับแปดบวกสี่ ไปสองนะครับ ต่อไปสูตร นี้หมื่นบวกหมื่น หมื่นบวกหมื่นร้อย พันหมื่นหมื่นหกบวกหก ก็เท่ากับ สองนะครับ แล้วสูตรสุดท้ายนะครับ หน่วยล่างบวกสี่ มาดูหน่วยล่างบวกสี่หน่วยล่างหกนะครับ บวกสี่ก็เท่ากับได้สิบ สิบก็ได้ศูนย์นะครับโอเค นะครับ สูตรดับนะครับดับสิบนะครับที่หก ดับหน่วย ที่ศูนย์นะครับรองก็ตัวรองก็เป็นเลขสองนะครับทั้งสอง ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ ไว้เปรียบเทียบไว้ตัดได้นะครับใครที่นิยมชอบเลขดับ นะครับ ก็ทำให้ดู เป็นแนวทางนะครับ พอสูตรนะครับ เดินมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแม่สูตรกันต่อนะครับแม่สูตรของเรานะครับ หน่วยตั้งลบหนึ่งอมตะลบหนึ่งสิบบน บวกหนึ่ง สิบบนบวกเจ็ดนะครับนี่ตัวชนนะครับ ช่องนี้ก็เป็นเลขที่ออก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำหาตัว เด่นกันก่อนงวดนี้นะครับงวดที่ เก้าสิบแปด นะครับ เก้าสิบแปดแล้วนะครับ หน่วยตั้งลบหนึ่ง หน่วยตั้งตัวนี้เจ็ดลบหนึ่งก็เหลือหกแล้วครับ ไล่ไปเลยหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่ง สองไล่เจ็ดหลักนะครับ ต่อไปอมตะลบหนึ่ง สิบ ยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหกนะครับ ต่อไปสิบสูตรนี้สิบบนบวกหนึ่ง สิบบนบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ เก้าวาง ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ต่อไปสูตรนี้ สิบบนบวกเจ็ด สิบบนบวกเจ็ดแปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับสูตรนี้จะมีหกตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวชนกันนะครับว่าตัวชนตัวไหนบ้างนะครับ หก มีสามสูตรเจ็ดหนึ่ง เจ็ดมีสองสูตรแปดหนึ่ง แปดก็มีสองสูตรเก้าหนึ่ง สองสามเก้าสามสูตร ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์นะครับ ศูนย์ชนสี่สูตรนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสามสูตรสองหนึ่ง สองสามสองก็สามสูตรนะครับ แล้วก็มีสี่ สามหนึ่งสองสามสองสูตรสี่หนึ่ง สองสี่สองสูตรห้า หนึ่ง สองสามห้าสามสูตรหกก็สามสูตร ชนสี่สูตรคือศูนย์ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็ชนสามสูตรก็จะมี หก เก้า แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสามสูตร แล้วก็มีสองอีกตัวหนึ่งสองหนึ่งสองสาม สองสามสูตร สามมีสองสูตรสี่ ห้า หนึ่ง สองสามห้าอีกสาม หกก็สามสูตรแล้วเจ็ด โอเคนะครับ เราจะได้ เราจะได้แม่สูตรของเรานะครับแม่สูตรของเรานะครับชุดเต็มนะครับ ได้ตัวเด่นมาศูนย์หกเก้าหนึ่งสองห้านะครับ ได้แม่สูตรของเรามานะครับ เราจะเอาสามในสี่สูตรนะครับสี่สูตรนะครับ สามในสี่สองสูตรเราจะไม่เอานะครับเอาจากสามสามในสี่นะครับ ชนสี่สูตรคือศูนย์ตัวเดียวนะครับ พอเราได้แม่สูตรมาแล้วนะครับ เราก็จะ มาลง นะครับ มาลงในแบบของเราเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะทำตารางอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ตารางของเรานะครับจะทำอย่างนี้นะครับ เป็นสูตร เป็นแม่สูตรของเราไปเรื่อยนะครับ สูตรเลข เรียง มหัศจรรย์นะครับ งวดวันที่สิบหก สิบหก ทับ สี่ทับ หกแปดเป็นเป็นสูตรบนนะครับ เป็นสูตรบนนะครับ เราจะมาตั้ง ไว้เลยนะครับ ตั้งไว้เลย ตัวนี้เป็น เด่นบน เขียนเป็นเด่นบนนะครับมีเลขอะไรบ้าง ศูนย์นะครับ ตัวรองก็ หกเก้าหนึ่งสองห้า เก้าหนึ่ง สองห้า ดับ ดับสิบเมื่อกี้เราได้อะไรแต่ที่เราทำไว้นะครับ ดับสิบ เราได้ที่หกรองสอง ดับสิบที่หกรองสองสองไว้ตรงนี้นะครับตัวเล็กนะครับ ดับหน่วย เมื่อกี้เราดับหน่วยเราจะใช้สูตรนี้เป็นหลัก ดับหน่วยนะครับศูนย์ ก็ลองข้อสองนะครับ เราจะได้ต้นแบบมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ เราได้เด่นศูนย์ แต่ว่าก็มีดับศูนย์ ที่หน่วยนะครับ เด่นก็อาจ ชนดับนะครับก็เลือกเลือกเด่นแทนนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ สูตร เป็นสูตรบนนะครับ เด่น ดับสิบ ตัวเด่นของเราจะเป็นตัวนี้นะครับ ศูนย์นะครับ เดี๋ยวตัวรองจะเป็น สีเขียวนะครับ ใช้ตัวนี้ดีกว่าตัวเด่น นะครับ รองก็เป็นสองไปนะครับจะได้ง่ายๆต่อการดูนะครับ โอเคนะครับ เราได้แม่สูตร มาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตัด นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่ชุดเต็มก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยาวพอสมควรนะครับ ก็นำมาเสนอกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยว จะทำคลิปชุดเต็มให้อีกต่อไปนะครับกดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับจากช่องเล็กๆนะครับต้องการนำเสนอผลงานนะครับดีๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก่อนนำไปพิจารณานะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ